โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MACCRO CH นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Dorcus titanus platymelus หรือด้วงคีมฟันเลื่อยเหนือนะครับ ซึ่งด้วงพวกนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีรูปร่างที่แบบว่าตรงหัวมันจะโตๆหน่อยครับส่วนตรงท้ายนี่มันจะเล็กๆฮะ นี่ฮะ กรามมันทรงพลังมากครับนี่ ผมจะลองเอานิ้วให้มันหนีบดูนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ดูนี่ฮะ ก็โฟกัส ดูนี่ฮะนี่ฮะรอยบุบไปเลยฮะ นี่ฮะดูนี่สิครับพลังในการหนีบของอันนี้ก็ทรงพลังมากเลยนะครับ ก็นะครับคำว่า Dorcus titanus platymelus นี่ก็มาจากคำว่า คำว่าไททานุสนี่มาจาก ชื่อของเทพไททันนะครับเป็นเทพผู้ที่ทรงพลังมากเลยนะครับเทพผู้ที่มีพละกำลังแข็งแกร่งมากนี่ก็เทียบกับ ตรงครีมนะครับที่สามารถ หนีบได้แบบว่าหนีบได้ทรงพลังมากครับนะฮะ ก็นะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวเมียมาเทียบขนาดนะฮะ นี่นะครับคือขนาดของตัวเมียนะครับตัวเมียจะมีขนาดเล็กกว่าตัวผู้เยอะมากเลยนะครับสำหรับด้วงตระกูลดอคัสเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้น insert ภาพให้ดูนะฮะ
いくよ。世界の終わりまで虹とあなた太陽が地平線を降りて消えるときリズムのビートを数えるんだよ。すべて忘れ踊らせてよ一緒。
ก็นะครับอาหารที่ผมจะให้พวกมันนะครับ ที่หาได้ง่ายที่สุดก็คงน่าจะหนีไม่พ้นปีโป้นี่นะครับ เขาไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ แต่คือมันหาง่ายครับอีกอย่างคือผมไม่มีตังค์ด้วยนะฮะที่จะซื้อกล้วยให้มันกินทุกๆ3 วันนะ ก็มาคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
やったぜ。